ลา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 
ค่ะขอยืมไมค์หน่อยได้ไหมจ๊ะ
สวัสดีครับ ได้ครับผม
จำพี่ได้หรือเปล่าว่าพี่เป็นใคร
จำได้เลยครับ
จำได้
อ๋อตอนนี้กำลังแสดงกันอยู่ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ครับ
กำลัง
ใช่ค่ะ
ผม
ลิเกกันอยู่เนาะโอเคเดี๋ยวทักทายแฟน
โอ
สวัสดีแม่แม่ชาวแม่ยกของคณะเทพบุตรสุดที่รักนะคะ
อืม
วันนี้นะคะหนูก็เป็นตัวแทนจากรายการไมค์ทองคำนะคะ ครั้งที่เก้ามาประกาศผลว่าน้องปุ้ยและน้องโดนัทจะมีสิทธิ์ได้ผ่านเข้าสู่รอบ หกสิบ คนสุดท้ายหรือเปล่า ยังไงฝากแม่ๆทุกคนนะคะ ช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเนี่ยได้ผ่านเข้าไปด้วย แม่ๆพร้อมหรือเปล่าคะ อยากให้น้องผ่านเข้ารอบไหม ผ่านไหม อยากให้น้องปุยผ่านเข้ารอบไหมคะ และอยากให้โดนัทผ่านเข้ารอบไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าวันนี้น้องทั้งสองคนเนี่ยจะได้ผ่านเข้ารอบหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาช่วยกันเชียร์นะคะ ว่าขอให้ผ่านผ่านผ่าน โอเคนะจ๊ะ ผ่านจ้า โอเค ซึ่งวันนี้พี่ไม่ได้มาหาเราเฉยๆของมาให้
โอ้ยมีของมาให้ด้วย
นี่พี่นั่งทำสามเดือนนะกว่าจะเสร็จ
โอ้ยสามเดือนเลยเหรอครับ
โอเค ก็เดี๋ยวมอบให้น้องๆนะคะคนละหนึ่งพวงเป็นขวัญกำลังใจเป็นพวงแรกหรือเปล่า
ห่วงแรก
เป็น
ของแรก
ครับผม
พวงแรกของคืนนี้เลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
อาจจะสู้แม่ๆไม่ได้ เพราะว่าแบงค์บอก
อ๋อ
แต่ว่าในนี้มีสิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือผลประกาศจากท่านคณะกรรมการ หาให้เจอนะ ว่าอยู่ตรงไหน
เออ
ใบให้ใบให้ใบสุดท้าย
ไป
เดี๋ยวมอบให้ทีละคน
ไปสุดท้าย
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวมาโดนัทก่อนนะจ๊ะ
คุณครับ
ต่อไปเป็นน้องปุยนะคะ
เดี๋ยวจะขอบคุณค่ะ
ใบสุดท้ายของทั้งสองพวงนะจ๊ะ แกะได้เลยลูก
ดีใจดีใจดีใจหน่อยอ้าวปอบมาดีใจเอออ้าว ไอ้ตัว
ดีใจด้วยนะคะ และตอนนี้น้องปุยและน้องโดนัทก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบ หกสิบ คนสุดท้ายหรือว่ารอบน็อกเอาท์ ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่แม่ยังไม่เสร็จ
ได้ครับ จบแล้ว ดีใจเกิน
นะคะขออีกรอบเดี๋ยว
เอา
ระหว่างนี้ไปพี่จ๋า พี่จ๋าเดี๋ยวขอทำท่าเชียร์อีกทีนะ รบกวนหน่อยนะจ๊ะแฟนช่วยหน่อยนะครับ มองไปบนเวทีนะพี่นะ
เดี๋ยวขออีกทีนะครับผม
พร้อมกันนะจ๊ะ
ขอเชียร์กันอีกครั้งนะครับ ประหนึ่งว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับผม
อ่า นะ สมมติหนูนับผ่านไหมผ่านไหมพี่ก็ผ่านไม่ผ่าน แล้วพอหนูบอกว่าผ่านแล้วทุกคนก็ตบมือดีใจนะจ๊ะพร้อมนะจ๊ะหนึ่งสองสามผ่านไหม ผ่านไหม ผ่านไหม โอเคคุณแม่ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณครับ เดี๋ยวรับข้างหลังคนละสี่สิบบาทนะครับเอ็กซ์ตร้า ฝรั่งไม่เอาครับเหม็นครับเน่าครับฝรั่งไม่กินครับอย่ามาขายอะไรตอนนี้เขาถ่ายรายการอยู่
ค่อยๆแกะแล้วก็ดีใจไปเลย ปุย หนูค่อยๆแกะแล้วก็แบบดีใจไปเลย
เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งกันได้นะครับ เดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้เราก็จะทำการแสดงเลยนะจ๊ะ งานวัดของเรามี มีกี่คืนสิบคืน ถึงวันที่สิบเก้านะครับ เรามาทำการแสดงกันวันนี้นะครับผม เก้าอี้นะครับ สี่สิบบาทนะครับ เข้ามาได้นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ ทำบุญเข้าวัดนะครับผม ทางวัดก็รายได้ก็จะรวบรวมมานะครับ ก็เป็นค่างานมหรสพนะครับ ค่าจิปาถะต่างๆในวัดนะครับ เข้ามานั่งสบายๆครับ ฝนไม่ตกแน่ครับ เพราะว่าเราได้คุยกันแล้วนะครับ ผมว่าเดี๋ยวค่อยตกนะ เคลียร์กันแล้วครับ ตกหลังเที่ยงคืนนะครับ รบกวนด้วยนะครับ ขออนุญาตรบกวนคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอความกรุณาสวมแมสด้วยนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะครับ ถ้าหากว่าฝ่ายปกครองมาแล้ว เห็นว่าไม่มีการเว้นระยะห่าง ไม่ได้สวมแมส เขาอาจจะให้เราเลิกทำการแสดงกลางคันนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ร่วมมือกันด้วยนะจ๊ะ แฟนๆที่รักทุกๆคน เว้นระยะห่างกันด้วยเนาะนะครับ นะครับ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้นะครับเราก็มีของขายนะครับ เป็นลูกตาลนะครับ ลอยแก้วนะครับ ที่เหลือมาเจ็ดวันแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เสียครับ จะเสียก็ประมาณอีกสองชั่วโมงนะครับ ต้องรีบกินนะครับ น้ำพริกแม่ก็มีครับ แต่ว่าเขาเขาจะขายของตัวเองก่อนเพื่อให้คนดูไม่ได้มีตังค์ซื้อน้ำพริกนะครับผม ไอ้นี่ก็เป็นการตลาดอย่างหนึ่งที่แม่ผมทำไม่ได้นะครับ เขาจะเดินขายนะครับ นัตตี้ครับ <laughs> เอาละเฮ้ย เดี๋ยวตรงกลางพังชิบหาย
เอากล้องหน่อย
อีกสักครู่นะครับ เราจะทำการแสดงกันแล้วนะครับ จับจองเป็นเจ้าของที่นั่งกันได้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมนะครับ ใส่แมสด้วยนะจ๊ะ ขอความกรุณาขอความร่วมมือกันด้วยนะครับ ทุกๆคน